เรามาเควกดูหน่อยครับ ครับ ก็อาหารมื้อนี้รวมทั้งหมดก็ประมาณ 8,500 ครับ กระปูนี้ซื้อมาครึ่งโลครับ โลละ 4,500 แล้วก็หอยนี้ซื้อมาก็ ให้ครึ่งโล 4,500 ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมช่องยูนิคไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เราจะมากิน ปูหินแห่งคาบสมุทรมาลายูครับ แล้วก็หอยปลากระพงครับ เฮ้ยไม่ใช่หอยกระพงครับ อันนี้หามาจาก ทะเลที่เกาะสองครับที่พม่า มันก็ส่งมาเมื่อเช้า อันนี้ก็คือทำเป็นเมนูมาแล้วนะครับ คือ หอยปลากระพงเฮ้ยหอยกระพงผัดกระเทียมพริกไทยนะครับใส่น้ำมัน แล้วก็ปูนี่กินกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดครับ ทำเองครับเมื่อกี้ ไม่ได้ซื้อ ครับ ก็มาเริ่มมันเลยนะครับ อันนี้มันคือหอยกระพงนะครับ ไม่ใช่หอยแมลงภู่นะ รูปทรงมันอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ นี่คือ เราดึงเนื้อออกก่อนใช่ไหมครับ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเราจานแบบนี้นะครับ แล้วก็กิน เมื่อเช้าผมลองลวกแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่อร่อย มันสู้ ผัดไม่ได้ บางคนว่าผัดใส่ใบโหระพาครับ นี่เราก็มาเริ่มกิน ลองดูก้ามปูก่อนนะครับ แข็งมากเลยครับ ขออนุญาตใช้ปากนะครับ
ขออนุญาตใช้ปากนะครับ
เริ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน บ้านๆนะครับ เนื้อหวานมากเลยครับ นี่กับเนื้อมัน เราได้แกะออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็น้ำจิ้มราดลงบนเลย ฟินมากเลยมันละลายในปากเลยครับ อุ้ย ทีนี้เราก็ลองมาแกะดูข้างในมันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ
เรามาคลิกดูข้างในครับ
ก็น้ำจิ้มใส่ใน นี่ครับ สุดยอดครับ ไม่เคยกินปูและหอยอะไรที่อร่อยขนาดนี้เลย
Oh no!
นี่ครับเนื้อมัน ใครบอกว่าแข็งปูหิน แข็งข้าวสดมาลายูมันไม่แข็งนะครับ นี่ครับ นิ่มมากเลย เราฉีกดูเนื้อข้างในก่อน นี่ก็ไข่มันครับ ครับ ก็อาหารมื้อนี้รวมทั้งหมดก็ประมาณ 8,500 ครับ กระปูนี้ซื้อมาครึ่งโลครับ โลละ 4,500 แล้วก็หอยนี้ซื้อมาก็ ให้ครึ่งโล 4,500 อันนี้ก็ซื้อมาประมาณ ครึ่งโลเหมือนกันครับ 4,000 หอยกระพง แต่ว่าหากินยากนะครับ กัดไม่ออกเลยครับมันแข็ง เราไปกินในกระดองมันดีกว่าครับ นี่นะครับ น้ำจิ้มใส่ในครับ แล้วก็กวนนะครับ หรือว่าคนครับ ให้มันเข้ากัน
กวนนะครับ หรือว่าคนครับ ให้มันเข้ากัน
นี่ครับ เนื้อเน้นๆเลย ไข่ สุดยอด ถ้าใครชอบก็ไปหากินได้นะครับ ถ้าจะมากินเนี่ยผม เนี่ย ทำแบบนี้บ้านผมเรียกหาจก
Oh no!
นี่ครับ ผมจะปอกแล้วก็ กินทีเดียวเลยครับ นี่ปอกเสร็จแล้ว แล้วก็น้ำจิ้มราด ก็ฟีลลิ่งมันก็ค่อยเหนียว ก็ค่อยเหนียว เหนียวเหนียวเหนียว แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวมันก็จะนิ่มไปเรื่อยๆครับ จนหมด บอกคำเดียวว่าสุดยอดครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ ตามมาชมว่าคลิปหน้าผมจะทำเมนูอะไรครับ ไปกันเลยครับ ผมก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องยูนิคไลฟ์สไตล์ ครับ